เปลี่ยนลูกค้าทั่วไปของคุณให้เป็นลูกค้าประจำด้วย CRM ถ้าพูดกันง่ายๆ CRM ก็คือวิธีการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างร้านค้าและลูกค้าของคุณค่ะ CRM ย่อมาจาก Customer Relationship Management ค่ะ อาจจะงงอยู่ดีว่ามันคืออะไรนะคะ ให้คุณนึกภาพว่า CRM คือกล่องกล่องหนึ่งค่ะ ที่จัดเก็บข้อมูลและประวัติของลูกค้าของคุณค่ะว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยเขาเข้ามาใช้บริการเราครั้งแรกเมื่อไหร่ มีการใช้จ่ายยอดเท่าไหร่บ้างนะคะ ชอบซื้อสินค้าชิ้นไหนหรือว่าชอบใช้โปรโมชั่นแบบไหน ตัวนี้แหละค่ะจะเข้ามาช่วยจัดเก็บข้อมูลเหล่านี้ให้กับคุณค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆ เพราะว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะเข้ามาทำให้คุณสามารถวิเคราะห์ แล้วก็นำไปต่อยอดในเรื่องของการทำแคมเปญการตลาดได้ และแคมเปญการตลาดที่เกิดขึ้นตรงนี้แหละค่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้าทั่วไปของคุณเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของร้านคุณได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องมือหรือว่าตัวช่วยในการทำ CRM เนี่ยค่ะ ก็ถือว่า BlueStat เนี่ยตอบโจทย์สำหรับธุรกิจของคุณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่า BlueStat คือเพื่อนซี้ธุรกิจคุณค่ะ